สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอส เค ครับ วันนี้มาพบกับเครื่องมือพิเศษอีกหนึ่งชิ้นครับ ชุดเช็คประเก็นฝาสูบ เรามาดูการใช้งานเลยครับ
ครับอันดับแรกครับเราก็มาเลือกหัวอะแดปเตอร์ก่อนนะครับที่จะต่อเข้าฝาหม้อน้ำนะครับของโตต้าจะเป็นตัวนี้ครับ ทำการถอดฝาหม้อน้ำเดิมออกครับ นี่ฝาหม้อน้ำเดิมครับ เราใส่ตัวนี้อะแดปเตอร์ของเราเข้าไปนะครับผม แล้วก็ล็อกเสร็จหนึ่งสอง การถอดนี้ออกครับ มีชะงอย มีแท่งทองเหลืองหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สามารถคลายล็อกได้นะครับ ขันให้ตึงมือแล้วทำการเติมน้ำยาลงไปนะครับผม ในน้ำยาพิเศษนะครับใช้แบบเช็คประเก็นฝาสูบโก่งโดยเฉพาะนะครับ ก็จะเติมไม่ถึง max level นะครับจะมีเลเวลบอกอยู่ หลังจากเสร็จปุ๊บเราก็ทำการปิดฝาครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทรถนะครับผม ก็ทำการสามารถทำการตรวจเช็คประเก็นฝาสูบโก่งได้แล้วนะครับ ตัวน้ำยาถ้าเกิดมีการ ประเก็นฝาสูบโก่งขึ้นมาตัวน้ำยาจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเขียวนะครับผม
ครับ เอส เค ขอบคุณครับ